สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่อง
มันบ่ใส่ว่ากินเบียร์เปิดผม
K&K MUSIC นะครับ วันนี้เราจะมากินขนมในสไตล์แบบ
ตัวมันแดงมาเนาะ
ASMR นะครับทุกคนนะ แนะนำตัวนะครับ
ราคาขึ้นเนาะ
ชื่ออะไรครับ คุณเล่นคุณเล่นคุณเล่น ชื่อนะครับ วันนี้เราจะมากินขนมนม แล้วก็โอริโอ นะครับ จะกินแบบสไตล์แบบ ASMR นะครับ มาเริ่มกันเลย โอริโอกันครับ
กินก็จะเศร้ากินย้อนแล้วก็สิเศร้ากินแม่มันอยู่ แม่ก็มีก่อนนะ กินก็ไม่ขอนวลไม่ขอนวลไปหลายก็สิเศร้าเลย แต่แก้ยา
ลองกันดูลองกันดู
บ่ได้ไอ้แล้วก็ย่านปอดอักเสบเอาเลย ยังปอดเจ็บ
ลองกันดู
กินได้ยาแก้ คือมันบ่เศร้าหมอแก้กินฮ้อนหลายๆยาฆ่าเชื้อก็มีอยู่แต่มันเชื้อออกมา ถ้าก่อนแต่วัดถ้าก่อน มีอยู่4 เม็ดกินได้4 เม็ดเดี๋ยวบ่เพียงหยัง
หมดแล้ว
แต่บ่กิน
หมดแล้วครับ
ยาก็มีอยู่สองชุดก็จะแก้อยู่
จะเสียงดังจะเสียงดังเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
ว่ากินน้ำร้อนหลายๆจะฆ่ายาเชื้อไปในตัวก็ให้กินยามาแล้วว่า ต้มไว้ยาก็บ่กินบ่กินแล้วว่ากิน ฆ่าเชื้อได้ฮ้อน
เข้ากันจริงๆนะครับกับนมโรงเรียนเนี่ย
บ่แม่นว่ามันสิเศร้าโอ้ยนกกระตูก็สิมันอยู่ในห้างนี่เหรอ
ที่แกะเราต้องใจปากกินนะครับ
เดี๋ยวพวกเขาก็บ่ถูก
วิธีแอบกินนะครับเราต้องย้ายเสียงดังครับการกินต้อง ใส่หัว บนดูล่างก่อนนะครับ
กินน้ำร้อนเศร้ากัน
ดังจ้า โอ้เสียงดัง รู้สึกว่า มันแข็งเกินไปนะครับเพราะว่าเราใส่ช่องฟิตนะ ใช่ไหม เดี๋ยวมา จนไหนจนไหน แข่งกันไหมว่าจะไปจะหมดก่อนกัน แข่งกันนะอ่ะ เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยว เกี่ยว เป็นไงอร่อยไหม
อยากล้างหน้า
เดี๋ยวเพิ่งไป รู้สึกยังไงครับวันนี้มาแกมาครับ
หิวน้ำ
แต่พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไร กดติดตามด้วยครับ ก็ ขอเตือนเด็กๆไว้นะครับ การกินขนมอย่ากินมากเกินปริมาณครับ ควรกินแต่พอดีนะครับ ไม่งั้นมันหวาน ใช่ไหมหวาน สำหรับวันนี้ก็ขอ ติดฟัน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมมี นมมันหกครับ ขอไว้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ